กินข้าวไข่เจียวกะเพรากุ้งด้วยกันค่ะ
มากินข้าวไข่เจียวกะเพรากุ้งด้วยกันครั บอื
นี่ค่ะทุกคนทำมาร้อนๆเลย
ม
เป็นผัดกะเพราไข่กะเพรากุ้งอยู่ในไข่เจียวนะคะ
ร้อนๆเลย
นี่
มาครับทุกคนข้าว
ไปค่ะทุกคนนี่ค่ะ ควันขึ้นละอุเลย
อื้อหือ
อืม อร่อยไหม
อร่อยดีนะครับ
เข้ากันนะทุกคน
เชฟทำเองนะครับรอบนี้
อือหือ
มาครับ
นี่ทุกคน โอ้ควันขึ้น อร่อยเนาะ นี่ให้ดูข้างใน ด้านในไข่เจียวจะมีผัดกะเพรากุ้งอยู่นะคะ แล้วก็ส้มทอดกะเพรามาวางข้างบนด้วย เมนูแปลกอร่อย เข้ากัน
เข้ากันอะไรดีครับ
มีทั้งหัวกุ้ง มีทั้งตัวกุ้ง ส้มมาใส่เข้าไปด้วยกันหมดเลย
นี่ครับ
หืม ฟินขนาดเด้อ ครั้งแรก ทั้งทำครั้งแรกแล้วก็กินครั้งแรก
<laughs> แต่ฝีมือใช้ได้นะ
ไปเจอ
อร่อยเลย
ไปเจอเมนูแปลกมาในแอปพลิเคชันต่างๆ ก็ลองเอามาทำดูอะค่ะทุกคน
อร่อยดีนะครับเนี่ย เปิดร้านได้เลยเนี่ย
รับออเดอร์เหรอ
รับออเดอร์ได้ครับ
<laughs> อร่อยมาก
มาแล้วครับแซ่บๆน้องกันครับ กุ้งสลับกันเหรอ
กะเพรากุ้งไข่เจียว
<laughs> กะเพรากุ้งไข่เจียว
กะเพราชะอมก็กินกันบ่อยแล้วเนาะ กะเพราธรรมดา ก็กินกันจนเบื่อละ มันไม่มีอะไรที่แบบ แปลกใหม่
แปลกแปลกเหรอ
ใช่ก็เลยทำเมนูไข่เจียวผัดกะเพรากุ้ง
<laughs>
อร่อยจริงจังนะเนี่ย มันเข้ากันเนาะ อืม กินกับข้าวสวยอร่อยมาก
มาครับ
เมนูง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ นี่จ้ะ ความหนาของไข่เจียว <laughs> หนามากทุกคน สุกถึงเนื้อในเลย